สวัสดีครับผมนายอัครพลพิกุลศรีครับผม
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์พงศ์ธรรมสินครับ
สวัสดีครับผมนายสาริศโพธิทองดีครับ
ครับพวกเรา กลุ่ม SNRU ทีม SNRU One for All นะครับ ก็ ทีมพวกเรานะครับก็มี ปัญหาที่เลือกมาก็เป็น ตัว เคสส่วนตัวนะครับก็เป็นการแยกมะเขือเทศเชอรี่กลุ่มเกษตรกรนะครับเป็นของกลุ่มเกษตรกรปัญหาที่จะแก้ไขก็คือการแยกมะเขือเทศนะครับก็มะเขือเทศที่จะแยกเนี่ย ก็เป็นสีเดียวกันนะครับแต่เราจะแยกตรงที่มัน ระดับความสุกนะครับแบบว่า มีความสุกมากสุกปานกลางสุกน้อยอะไรแบบนี้ครับโดยเทคนิคที่จะใช้เนี่ย เราจะใช้เป็นการประมวลผลภาพนะครับร่วมกับ Convolution Neural Network ครับ ซึ่งเราจะ ลงพื้นที่นะครับเก็บภาพที่ เราต้องการจะแยกจริงๆเนี่ยมานะครับ ก็เตรียมภาพมาแล้วก็ทำการนำภาพนำมา train นะครับ ในตัวของ Deep Learning นะครับ Convolution Neural Network ส่วนตัวที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็น ResNet 50 นะครับ เอามาใช้ในการ train นะครับเมื่อเรา train เสร็จแล้วแบบว่า ก็ต้องทดสอบเนาะทดสอบกับตัวภาพ จะภาพนิ่งก่อนนะครับ เมื่อภาพนิ่งได้โอเคแล้วก็จะไป test แบบการ คัดแยกนะครับแบบจากวิดีโอนะครับแบบ real time แบบ real time โอเคถ้าพอแยก ได้อะไรแบบนี้ผม ก็ทำการสร้างเป็น interface ขึ้นมานะครับเป็นมอนิเตอร์ขึ้นมาเพื่อ มอนิเตอร์ดูหน่อยว่าเราคัดแยกเท่าไหร่อะไรแบบนี้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในส่วนผลลัพธ์ของการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ของกลุ่ม SNRU One for All ก็จะมีประโยชน์ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. สามารถคัดแยกมะเขือเทศเชอรี่ได้อัตโนมัติ ช่วยลดเวลาในการคัดแยก ลดต้นทุน และลดแรงงานในการคัดแยกมะเขือเทศเชอรี่ได้ 2. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และประหยัดเวลาในการเก็บผลผลิตที่ต้องดำเนินการให้ทันกับอายุการเก็บมะเขือเทศเชอรี่ได้ และข้อ 3 เทคโนโลยีที่จะพัฒนาสามารถพัฒนาต่อยอดใช้งานกับภาคการเกษตรพื้นที่อื่น ในการคัดแยกมะเขือเทศเชอรี่ หรือพืชผลทางการเกษตรอื่น ๆ ที่มีคุณลักษณะคล้ายกันต่อไปในอนาคตได้ครับ และในช่วงต่อมาน้องๆจะมาพูดถึงการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทยกันนะครับ
ก็สำหรับผมนะครับอยากเห็นประเทศไทยนะครับมี การพัฒนา AI ที่มากขึ้นเปิด กว้างมากขึ้นแบบนี้ครับ ก็อยาก แบบว่าอยาก เดิน <laughs> เวลา ไปไหนมาไหนนะครับเราไม่รู้ว่าเราใช้ที่ AI อยู่หน้าอะไรแบบนี้บางทีก็ ยังไม่เห็นภาพชัดขึ้นครับก็
สำหรับผมนะครับเกี่ยวกับ AI ในอนาคตนะครับผม คิดว่า มนุษย์เรานะครับมีความสามารถมากพอที่จะเรียนรู้มันนะครับผม ก็อยากให้ คนไทยนะครับศึกษาเรื่อง AI หรือ Machine Learning อะไรพวกนี้ไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเรานะครับที่จะมี การใช้ AI ก็แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใช้ AI อยู่นะครับ อย่างเช่น โทรศัพท์ นะครับผมกล้องถ่ายรูปก็จะมีโหมด AI เข้ามาช่วยนะครับก็จะเห็นว่า AI มันอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ก็ ฝากไว้ให้คิดครับขอบคุณครับ
ครับก็ จากที่ พี่พัฒพงศ์พูดไปนะครับก็ เห็นด้วยนะครับอยากเห็นหน่วยงานภาครัฐนะครับนำเทคโนโลยีอย่างเช่นการประมวลผลภาพเนาะการยืนยันตัวตนนะครับผ่านกล้องอะไรแบบนี้ ก็อยากให้ มีนะครับแบบว่า จริงๆเรา ก็ใช้เนาะแต่ว่ามันเป็นน่าจะประมวลผลภาพธรรมดานะครับก็แบบสแกนลายนิ้วมือใช่ไหมครับ ครับก็อยากให้มีface recognition อะไรแบบนี้มา ร่วมด้วย นะครับ อย่างโรงเรียนก็เช็คชื่อ ผ่าน แบบเรียลไทม์นะผ่านหน้านะครับแค่หันหน้าไปอยู่ตรงกล้องก็รู้แล้วว่าใครอะไรแบบนี้ครับ ก็อย่างถ้าเข้าไปโรงพยาบาลอย่างนี้ก็มี พยาบาล AI อย่างนี้ครับอย่างบริษัทบัตรน้อยนะครับที่ทำพยาบาล AI นะครับช่วย วิเคราะห์ตัวโรคเบื้องต้นนะครับ
ครับสำหรับผมนะครับอยากเห็น AI ในประเทศไทยเป็นยังไงนะครับผมก็อยากให้AI ในประเทศไทยนะครับแบบ มีบุคลากรที่มีความรู้ด้าน AI นี้เพิ่มขึ้นนะครับ ช่วยในภาคการศึกษาแบบ ให้นักศึกษาหรือนักเรียนนะครับที่สนใจในด้าน AI เนี่ยได้รับความรู้ตรงนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตนี่ AI อาจจะมาอยู่ในทุกประเภทงานเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นประเทศเราก็ต้องการกำลังคนที่จะช่วยให้ พัฒนาในส่วนด้าน AI นะครับของประเทศของเราให้มีแบบ มีคุณภาพในอนาคตครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศเราไปในทางที่ดี